สวัสดีครับ พบกับ TOYOTA REVO ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ วิ่งน้อยมาก ลูกค้าสนใจรถห้องเย็น สำหรับเอาไว้วิ่งขนส่งนะครับ ติดต่อเซลผ่านมาได้นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์วิ่งน้อยมากครับ อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเองนะครับ อยู่ภายในนะครับ สวยเลยนะครับ ว้าว สะอาดเลยนะครับ สนใจติดต่อ จัดไฟแนนซ์หรือ ซื้อเงินสดติดต่อเสียพานมานะครับ สวัสดีครับ